สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่สอง อีกกันอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือคลิปที่สองนะครับ อันนี้คือน้องชายผมนะครับ ชื่อว่าเจอรี่นะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยถ้ำกันนะครับ เจอรี่ไปกันเลย ไป เจอรี่มีของหรือยังอ่ะ
ไม่มี
เอิมโอเค เดี๋ยวเจอรี่เอาที่ขุดอิฐอันนี้เอาไปขุดอิฐกันแล้วกันนะ ก็เมื่อคลิปที่หนึ่งนะครับ ตอนนั้นเราก็สร้างบ้านกันแล้วใช่ไหมครับ
พี่เชนพี่เชนมีดาบไหม
มีทำไมหรอ
จะอยากอยาก เราไม่ใช่เอาดาบมาจากไหนอ่ะ
เอิม ไม่ใช่ก็ค้างมาใน
อือฮะ
โอเคนะครับ
จะ เอาดาบ
อ่ะ แล้วก็ ผมก็สร้างบ้านชั้นหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ทำหลังคาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาต่อเติมทำประตูกันก่อนนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะได้ไปหา อีก
โอเคนะครับ อ่ะ ตอนนี้น้องชายผมกำลังเตรียมของอยู่นะครับ ตอนนี้เรามาเตรียมของกันตั้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะครับกล่องเก็บของกันละกัน กล่องเก็บของนะครับ ก็ใช้คาร์ดแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยถ้ำกันใช่ไหมครับ อ่ะ แต่ว่าตอนที่เราไปตะลุยถ้ำนะครับ คนไหนที่เพิ่งยังเล่นเกมนะคะนะครับ การไปตะลุยถ้ำเนี่ย จะไปเจอถ่านไอรอนทอง
เพชร
เพชรมรกตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเอาไปใช้ได้นะคะ ก็มีประโยชน์นะคะแล้วมีเลสโตนด้วยนะคะ ก็คนไหนที่เพิ่งเล่น minecraft เนี่ยก็จะไม่รู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพา ไปตะลุยถ้ำกันนะครับ ไม่ใช่ไม่เตรียมของเลย ของพร้อม
ตัวนี้
นี่กล่องกล่องตรงนี้นะ เห็นปะ
เห็น
โอเค
เฮ้ยเจออยากได้
มีเอาไม้ไปสักชุดหนึ่งแล้วกัน ไม่ใช่เอาสติ๊กไปด้วย
พี่เชนเมื่อกี้ตัวเองเพิ่งเจอถ่านอยู่ตรงที่ตักไม้ที่เจอกำลังตักไม้อ่ะ
เหรอ
เจอถ่าน
อยู่ใช่ไหม โอเค นะ นี่ผมก็ไปฆ่าหมู ไม่ใช่ฆ่าวัวสิ ตรงบริเวณตรงนั้นก่อนนะคะ เพื่อจะ เพราะว่ากะไว้แล้วว่าคลิปที่สองจะไปตะลุยถ้ำผมก็เลย ฆ่า เอิ่มฆ่าวัวมาก่อนนะครับ เอามาปิ้งย่างครับ แต่ว่ามีข้อแม้คือ เครื่อง อะไรนะ เตาอบเนี่ย ผมทำหายไปไหนไม่รู้นะตอนนั้นผมกำลังเดินอยู่ดีๆจะเข้าบ้านใช่ไหมครับ แล้วเผลอน่าจะ น่าจะทำตกอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ
ไม่ใช่เจอยังไม่พร้อมนะ
โอเค
เจอยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมใช่ไหม ไม่ใช่ยังไม่พร้อมเหมือนกันนี่แหละ ไม้เรามีจำนวนน้อย มาก
จะมีไม้
ผมไม่ไม่เชื่อต้องไม่ตัดไม้เพิ่มเลยอะ
จะมีไม้ให้ สักสิบสาม อัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปตัดไม้เองไม่เป็นไร เพราะไม้ที่ดีเลยมีอยู่น้อยอยู่ด้วย แต่ว่า เรามีข้อแม้คือพี่ชียังไม่ได้ไปหาถ้ำเลย ว่าเราจะลุยถ้ำตรงไหนเพราะนั้น Clip นี้บางทีอาจจะไม่ตะลุยถ้ำก็ได้หรือว่าอาจจะได้ตะลุยถ้ำนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าถ้ำอยู่ตรงไหนบ้างแต่ผมกะว่าจะไปอีตรงโล่งๆอีตรงนึงนะครับ ไม่ใช่ได้น้ำแค่นี้แล้วพอนะ
เรานี่กำลังเตรียมของ
ที่ขุดพี่ชินพังใช่ไหมเนี่ย
มั้ง
มัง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 
จะขอไปเตรียมของก่อน
คงพังแล้วแหละ
แล้วยังไม่เสร็จอีก
เวลาเราไปตะลุยถ้ำเราต้องมีการเตรียมของเลยนะครับหนึ่งคือที่ขุดที่ขุดหลายๆอันหน่อยนะครับสองคือดาบ
มี
สามอาจจะเอาที่ขุดดินไปก็ได้นะคะเพื่อจะไปขุดดินเวลาที่ไปตะลุยถ้ำนะครับ และ สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือ อาหารนะคะเพราะว่าเราอาจตายที่นั่นเลยก็ได้นะคะถ้าเราไม่มีอาหาร
ตอนนี้อยากอยากได้อาหารอ่ะ
อืม
ไม่ใช่มีอาหารบ้างไหม
มีมีมิชิมีเนื้อหมูอยู่สเต็กสิเรียกไปสเต็กกันแล้วจะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในบ้านโอเคโอเคโอเค
อยู่ในบ้าน ตอนนี้
เออเออเลยไปดูอีก อ่าเอาไปเนื้อหมู
สเต็ก
สเต็กสเต็กสเต็ก
โอเค
น้องผมก็มีทักษะนะคะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปก่อนนะคะว่าพอมีทักษะอะไรนะการค้าของอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ แต่เรื่องได้นะการฟันดาบการต่อสู้พวกนี้
ยังไม่เก่ง
ถือ ยังไม่เก่งนะคะ คือยังทำยังไม่ค่อยดีนะคะแค่ลูกซอมบี้แค่ตัวเล็กๆที่ฟันแค่ทีเดียวมันก็ตายแล้วนะ เมื่อเมื่อแบบเก่าอะบอกว่าน้องเขามีดาบเพชรแล้วไหน ถ้าแบบว่าดาบเพชรบอกว่าเก่งๆแล้วแค่ไอ้แค่ลูกซอมบี้แค่นี้ยังกลัวอีกจริงๆก็ฟันทีเดียวมันก็ตายแล้วนะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ดีเลยที่ลืมใช้ดาบเพชร
นะ ทำแบบนี้ถ้าพูดติดอ่าง โอเค พี่เชื่อขอไปเตรียมของก่อนนะ
เจ๊เตรียมของเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเตรียมของไม่เสร็จเลย
เจ๊เตรียมของเสร็จแล้ว
ไม่รู้ว่าคราฟดาบไปสักสองอันก็ได้นะเพราะเพราะว่าดาบมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตอนนี้
ห่วยถือว่าห่วย
เจ๊มีเจ๊มีดาบเจ๊มีดาบไม้กับ ดาบดาบที่ขุดเนี่ย อีก มีดาบสองอัน
อืม โอเค เรามีที่ขุดไม้ที่ขุดไม้แต่ว่าไม่แต่ผมไม่อยากใช้หรอกเพราะว่ามันไม่ เพราะว่าถือว่ายังมันยังห่วยอยู่นะคะมันไม่เก่ง
มันไม่โอเค
<laughs> เอ่ม
คนมันไม่เก่ง
ไม่ใช่ ไฟเราไม่ค่อยมีเลยนะ
ใช่ แล้วเราจะเก็บไฟไง
พี่เชนมีแค่ สิบสองอันเอง
แต่ไม่มีไฟ มันเดียว
อืม
แต่
โอเค พี่เชนพร้อมแล้วนะแต่ไฟมันน้อยนะ
น้อยมากเลย
น้อยใช่ไหม
อากาศเรา
เดี๋ยวฉันเก็บแอปเปิลไม่เผื่อแล้ว
ใจไม่ใจไม่เห็นถ้ำเลย จะเป็นนิดเดียว
ก็พี่เชนบอกไงว่าพี่เชนไม่รู้ว่าถ้ำอยู่ตรงไหนบ้าง นะ แล้วเราจะรู้นะว่าเราจะไปทางไหน
เราเราจากบ้านไง
แล้วแล้วเราจะกลับบ้านถูกไหมเนี่ยถ้าเกิดเราไปตะลุยถ้ำอะ
ใช่ เฮ้ยซอมบี้
ถ้าเกิดเราไปตะลุยถ้ำบางทีเราอาจจะถ้าเกิดเราออกจากถ้ำไม่ได้เนี่ยบางทีเราอาจจะต้อง
ตาย
ไม่สิเราจะไม่มีวันตายเราต้องขุดขึ้นไปแล้วเอาอิฐต่อขึ้นไปใช่ไหมเจลลี่
อือฮึ
หาต่อส่งส่งขึ้นไปหาของนี้จะมีฐานนะ นั่นไงเจอฐานแล้วพอพูดถึงฐานก็มาเลยตอนนี้ก็จะมืดแล้วเนี่ย พี่เชื่อว่ายังไม่ทันจะตุยถ้ำน่าแต่น่าจะแบบว่า จบคลิปก่อนนะมั้ง
มืดแล้ว เออ
เตรียมของ
จะไม่ไปหาทางก่อนนะ
ใช่
จะไม่หาทางทำตรงนี้ก่อนนะ
อืม
ไม่มีฐานเลย
อืม
เยอะ ฐานตรงนี้เยอะดี
อืมอืม
โอ้ย
โอ้ โห
นี่เห็นเจได้ฐานมาห้าอัน
อืม
เจอฐาน
พระเจ้าจอร์จ
ไม่ใช่มา
โอ้ย
ไม่ใช่มาดูตอนที่ใจยืนอยู่สิเจอฐานเพียบเลยอ่ะ
อ่ะฮะขุดขุดขุดเร็วๆขุดเถอะ ถ่ายแถวนี้เยอะมากเลย
ใช่แล้ว
แล้วปัญหาคือมันใกล้จะมืดแล้วเรายังไม่เจอถ้ำนี้นิดนึง
มันลำบาก
บางทีคลิปนี้เราอาจจะไม่ได้ไปตะลุยถ้ำก็ได้นะ
ใช่ อาจจะมันตักไปเลยก็ได้อะ
ป๊าป๊าผ่านไปสิผ่านไปสินาทียัง
เดี๋ยวขุดฐานตัวที่มันเยอะเสร็จ
โอเค
ไม่เจอฐานเลย
โอเคเจอรี่ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่า หนูเรา
นี่เห็นโจลี่ไหม
โอเค หนูเราจะมาทวนกันการเตรียมของครับตอนนั้นเราทวนมาใช่ไหมครับ จริงๆอ่ะ เราจะต้องมีไฟด้วยนะครับ ทอสมีอาหารให้เพียงพอ และต้องมีจริงๆต้องมีเอ่อบล็อกต่อขึ้นไปนะครับ แล้วต้องมีที่ขุดอย่างที่รู้กันนะคะ แล้วมีดา มีที่ขุด แล้วก็จริงๆมีถังน้ำ